สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวมาลัยบุตรสาวะ นักศึกษาชั้นปีที่1/2 เลขที่ 25 รหัสนักศึกษา 64121301057 คณะศึกษาศาสตร์ สาขาวิชาพละศึกษา วันนี้นะคะก็จะมาสอนเกี่ยวกับกีฬาวอลเลย์บอล ทักษะการอันเดอร์บอลด้วย 2 มือล่างนะคะ ท่าที่ 1 นะคะ ยื่นมือออกมาทั้งสองข้างนะคะ เรานำมือที่เราข้างถนัดเอาไว้ด้านบนนะคะ หัวนิ้วมือแนบชิดติดกันอย่างนี้นะคะ ด้านข้างนะคะ ค่ะท่าที่2นะคะ ท่าที่2ยื่นมือออกมาอย่างนี้ค่ะนำมือมาประสานกันประกบกันทั้งสองข้างนะคะ นิ้วหัวแม่มือเราก็แนบชิดติดกันอย่างนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ ท่าที่3นะคะ เรากำมือข้างที่เราถนัดนะคะ ออกมาด้านหน้าแล้วประสานกันอย่างนี้ค่ะ หัวแม่มือแนบชิดกันเหมือนเดิมนะคะอย่างนี้ค่ะ ด้านข้างนะคะ เทคนิคการอันเดอร์บอลนะคะ มือของเราก็จะยื่นออกมาเหมือนเดิมนะคะ ข้างที่ถนัดอยู่ด้านข้างบนนะคะ หัวแม่มือแนบชิดติดกันอย่างนี้ค่ะ ขนานกับพื้นหัวไหล่ตึงนะคะ แขนก็ต้องตึงด้วยด้านข้างนะคะ อย่างนี้ค่ะ ค่ะหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาดู ลูกบอลนะคะ ว่าสมควรตกตรงไหนในบริเวณแขนของเรานะคะ ค่ะลูกบอลสมควรตกตรงบริเวณกลางแขนของเรานะคะ ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ ไม่สมควรตกบริเวณตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ เพราะเราจะทำให้ลูกบอลของเราไม่เด้งนั่นเองค่ะ แบบการยืนนะคะ เราก็จะแยกขาออกมาเล็กน้อยนะคะ ให้ขนานกับหัวไหล่ของเรานะคะ จากนั้นนะคะเราก็นำเท้าของเรานะคะ ที่ถนัดออกมาด้านหน้านะคะ นี่ค่ะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะนำท่ายืนและการใช้มือมารวมกันนะคะ โดยการอันเดอร์ลงค่ะนะคะ แล้วก็จะจับมือเหมือนเดิมนะคะนี้ค่ะ ขาด้านถนัดเราออกมาด้านหน้านะคะ ย่อลงเล็กน้อยนะคะ ด้านข้างนะคะ ต่อไปนะคะจะเป็นการอันเดอร์บอล40 ครั้งนะคะ โดยการไม่ตกพื้นค่ะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 2 3 4 5 6 7 8 9 20 11 2 3 4 15 16 17 28 29 30 31 32 33 34 35 36 37 38 39 40.